สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ 24 เมษายน พ.ศ. 2566 เป็นวันที่ร้อนมากนะคะ ร้อนอยู่ที่ 44 องศานะคะ แล้วก็ข่าวบอกมาเมื่อสัก 10 กว่านาทีเนี่ยบอกว่าจะร้อนไปถึง 50 องศา ไม่ต้องอยู่กันละ ถ้าถึง 50 องศานะเนาะพี่น้องเนาะ สิไปลี้อยู่หม่องใดล่ะอีพอ มันก็มีทางเดียวตั้งแต่ซื้อไอ้ถังน้ำแข็งใหญ่ๆอะจ้ะ ซื้อถังน้ำแข็งใหญ่ๆมาแล้วก็ซื้อก้อนน้ำแข็งใส่จักเคิงถังน่ะมันนี่ แล้วก็เอาผ้าขนหนูปูเทิงก้อนน้ำแข็งนั่นน่ะเอาวางเทิงก้อนแข็งแล้วก็ลงไปนั่งหั่นล่ะพี่น้องไปเอาซื้อถังใหญ่ต้องนั่งกันได้จัก 4-5 คนผู้ใดจังสิคุ้มค่า คันว่าซั่นอยู่บ่ได้ดอกค่ะ เอามาตั้งไว้ณในบ้านเฮานี่นั่งนำกัน 5-6 คนพุ่นจังสิคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะคันว่าซั่นอยู่บ่ได้ก็แต่ฮอด50องศาก็โอ้ย สิอยู่ได้จังใดเนาะพี่น้องแต่44องศานี่ก็ว่าแม่นนางนี่บ่เคยกินน้ำเย็นเลยนางบ่มักน้ำเย็นค่ะ แต่ผัดใดเลยนางอันซื้อน้ำขวดไอ้น้ำไอ้3แพ็ค100หรือว่าแพ็คละ60 70บาทนางสิมานางก็เปิดฝายกกินจังซั่นเลยเพราะว่านาง เคยชินแบบนั้นเนาะตั้งแต่น้อยๆแต่เดินสายมานางก็บ่กิน บ่ว่ามันยกกิน มายามฮ้องเพลงเมื่อยๆอยู่เทิงเวทีก็ขอน้ำกินเพิ่นเอาให้ก็ยกกินเทิงนั่นเลยบ่ต้องมีน้ำแข็งไงมันยากนะนางบ่มักนะมันเย็น บาดนี้ ทุกมื้อนี้เนาะเดือนนี้ล่ะประมาณจัก 7-8 มื้อนี่ล่ะนางต้องกิน นางต้องซื้อน้ำแข็งมาแช่ น้ำมาแช่ในไอ้ซื้อเทใส่กระติกแล้วก็เอาน้ำขวด น้ำเปล่าใส่ไว้จัก10-20ขวดพุ่นนางใส่ไว้ ต้องกินน้ำเย็นค่ะแต่กี้นางกินบ่ได้เลยนางบ่มักแห้งน้ำเย็นเดี๋ยวนี้กินน้ำเย็นเลยค่ะคันบ่กินน้ำธรรมดาคือนางเคยกินเนาะกินลงไปมันก็แห้งร้อนคักค่ะ เดี๋ยวว่าลำไส้ลำท้องลำพุงนี่ให้ว่ารับบ่ได้เลยก็ได้กลายไปกินน้ำแข็งเฉยเลยเดี๋ยวนี้เป็นอาทิตย์แล้ว บาดนี้มื้อนี้44มันร้อนขึ้นเรื่อยค่ะพี่น้อง มันร้อนขึ้นเรื่อยมื้อนั้นเริ่มร้อนจัดน่ะมัน40 41องศา ต่อมาอีก 2-3 มื้อมันขึ้นเป็น42ก็ขึ้นไป43แล้วพี่น้องมื้อนี้44เอ้ามื้ออื่นต้อง45แน่นอน นางก็คิดว่าอยู่โอ้ยจะไปซื้อถังน้ำแข็งไปซื้อถังน้ำถังสีน้ำเงินใหญ่ๆนั่นเนาะ ไปซื้อมา ซื้อน้ำแข็งใส่มันก็พากันนั่งอยู่หั่นล่ะ เอ้ามันสิเป็นจังใดก็เป็นไปต้องไปฟ้าวซื้อมาไว้ น้ำแข็งต้องซื้อหมู่เป็นก้อนเด้ก็ก้อนใหญ่ๆนะคะ จะไปซื้อน้ำแข็งหมู่มันเป็นไอ้ เขาเอิ้นน้ำแข็งไอ้หยังล่ะไอ้ที่ก้อน ก้อนเท่าแขนเด็กน้อยนี่ที่ว่าสั้นๆน่ะนะ แต่ว่าเราบ่ซื้อรุ่นนั้นน่ะไปซื้อน้ำแข็งหมู่เป็นก้อนใหญ่ๆน่ะค่ะ ก้อนยุก ใส่ถังใหญ่ๆนั่นก้อนมันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเราซื้อมาจัก 3-4 อัน หมู่นั้นมันสิบ่ละลายง่ายจ้ะ โอ้ยเว้าเรื่องร้อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้นางมาเว้าเรื่องโชคลาภเฮาพี่น้องตาเกี้ยงงวดเมื่อกี้เดี๋ยวของเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้องเพิ่นก็ให้หางเดียวคอรอละ จ้ะ ของปู่ย่าน่ะเพิ่นให้เลขหางเดียวเท่านั้นค่ะเลขในสวนธรรมเนาะ เข้า แล้วพี่น้องเลขปู่เลขย่าเข้าหมดแล้วค่ะบัดนี้เพิ่นก็ มีอีกเด้อเลขตาเกี้ยงเนาะนางก็เอิ้นเพิ่นแต่ตาเกี้ยงก็เอิ้นตาเกี้ยงตาเกี้ยงอยู่ต่อทุกมื้อนี้ล่ะ ก็ตาเกี้ยงตาเกี้ยงอยู่ซั่นล่ะนางก็ได้ <laughs> จ้ะบัดนี้เพิ่นก็ เข้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มาให้โดนนะเด้เพิ่นฮอดตั้งให้งวดแรกก็เข้าเลยเลขตาเกี้ยงน่ะพี่น้องนี่เด้องวดที่ผ่านมาน่ะค่ะ เพิ่นให้496แล้วก็17นั่นเนาะค่ะเนาะมันก็ออก171เนาะมันก็1771อยู่แล้วเพิ่นให้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ซ้ำนี่ล่ะเลขอันปู่ย่าเฮาน่ะเพิ่นบ่ให้หลายตัวแต่เพิ่นให้หลายตัวหมายถึงเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งที่ทุกเที่ยที่เพิ่นเคยให้แต่ที่นางเว้าให้ฟังนั่นล่ะเนาะ บาดนี้ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้อง043 2ตัวเพิ่นให้42ค่ะจับคู่ก็ได้03 04 03 43 42เด้อพี่น้อง ค่ะ บาดนี้อันเลขปู่ย่าเฮาก็เข้าจังซั่นล่ะเนาะตามที่นางให้เบิ่งนั่นน่ะเนาะ บาดนี้ก็มาเลข นี่เลขอัน ปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กเด้อพี่น้องงวดเพิ่นก็เข้าดูคือกันปู่เจ๊กแต่เพิ่นสลับซับกันเข้าอยู่ตลอดกับปู่กับย่าน่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าทั้งปู่ทั้งย่าน่ะกันห้าองค์จ้ะ องค์ปู่องค์ย่าน่ะเพิ่นเข้าห้าองค์เนาะบัดนี้ก็งวดนี้ปู่เจ๊กให้มา470ค่ะ นั่นล่ะแล้วก็74แล้วก็47 40 70 47จังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเอาเด้อนี่ปู่ต้นบกเพิ่นให้มาจ้ะ ปู่ต้นบกเพิ่นให้มา271เลขล่างเพิ่นให้74ค่ะนั่งจับคู่ก็นั่นล่ะค่ะ27 21 71บาทนี้เด้อบัดนี้บัดนางสิเว้าอีกก็คืออาม่า อาม่าเนี่ยค่ะพี่น้องอาม่าเพิ่นให้มานี่ เพิ่นให้670ค่ะแล้วก็ ล่าง47บัดเพิ่นสิไปเพิ่นบอกว่าตัวแดงๆ42เพิ่นว่าจังซี่ค่ะนางก็เลยเอาปากกาแดงมาเขียนเลยว่า42เนาะจับคู่ก็มีนั่นแหละจ้ะ6 67 60 70 74จ้ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นมาให้ เพิ่นมาตะโกนบอกว่า046เลขล่างอัน40นางจับให้ก็ได้จังซั่นล่ะค่ะ040646นางฝันว่าเพิ่นมากระซิบข้างหูเนี่ยมากระซิบบอกว่า42เพิ่นสิมาคือจังงวดนั่นอีกบ่งวดที่เพิ่นให้3ตัวเนาะ เดี๋ยวแรกเพิ่นมาให้ไอ้หยังก็47เพิ่นมาให้47บน เลขล่างเพิ่นให้ อีหยังเพิ่นให้เนี่ยเพิ่นให้ อีหยังล่ะ17บ่ บัดนี้มื้อสิออกเพิ่นมาบอกว่า174นั่น ที่มันออก417นั่นล่ะค่ะ งวดนี้เพิ่นมาสิแม่นมาทางแนวเก่าอีกบ่ว่านางว่านะ046แล้วก็40เนาะจับคู่ก็ได้04 06แล้วก็46จ้ะ เพิ่นมากระซิบบอกว่า42ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า แม่ย่าบังบทค่ะแม่ย่าไพลีเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เข้าเด้อ พี่น้องแม่ย่าไพลีเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้นี่แม่ย่าไพลี แม่ย่าไพลีก็เข้าแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นก็เข้าเด้อจ้า นี่แม่ย่าศรีดาจันทร์งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้605เลขล่าง79จับคู่ก็ได้606505เด้อพี่น้องเอ้า จังไดเนาะบัดนี้ไอ้ เป็นจังไดเนาะไอ้โทรศัพท์เครื่องนี่ยาม นางถ่ายทำมันคือเป็นลายๆ มันก็อยู่ๆก็มั่ว นี่เนาะ แม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นให้ เขาเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ค่ะ เนาะวันนี้งวดนี้เพิ่นให้046ค่ะ แล้วก็40เนี่ยบัดเพิ่นมามือรุ่นเพิ่นมากระซิบบอกว่า42นะพี่น้อง นั่นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ ต่อไปเป็นเลข แม่ย่าบังบทเด้อค่ะ แม่ย่าบังบทเพิ่นให้มาตัวนี้เด้อค่ะงวดนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะแม่ย่าบังบทน่ะ ที่ไสน้อแม่ย่าบังบท เนี่ยค่ะ งวดที่อัน16เมษาเพิ่นก็ให้เข้าเด้อค่ะ7179เนี่ยแล้วก็58จับคู่ก็ได้17 19 79เนี่ยค่ะแม่ย่าบังบทเพิ่นก็เข้าเนาะ นะคะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ ต่อมาเนาะบัดนี้เนาะต่อมาแม่ย่าไพรีค่ะ อันนี้งวดวันที่2นี่ค่ะงวดสิถึงนี่น่ะแม่ย่าไพรี เพิ่นให้804เลขล่าง83จับคู่ก็ได้80 84 04 83ค่ะอันนี้งวดที่ผ่านมาแม่ย่าไพรีก็เข้าเด้อจ้านี่เด้อ แม่ย่าไพรีเข้าเด้อค่ะเด้อ มานี่งวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาแบบนี้ งวดที่สิถึงนี่เนาะค่ะเนาะงวดที่สิถึงเนี่ยปู่ศรีสุโธเพิ่นให้042ค่ะ งวดที่ผ่านมาของปู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นให้042ค่ะเลขล่างก็04พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า บาดนี้ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเลข ปู่องอาจย่าดอกไม้อันนี้ชัดเจนเลยพี่น้องเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้บ่คือไผเลยพี่น้องอันปู่ย่าในสวนธรรม761 561พี่น้องเลขล่างให้42รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าสิไปหาซื้อเบิ่งเด้อ แล้วบาดนี้ที่สำคัญงวดที่ผ่านงวดที่หยังก็ งวดวันที่16เมษายนขอโทษจ้ะเมษาที่ผ่านมาเนาะแม่ปู่องอาจย่าดอกไม้ของเพิ่นกับเขาเด้อค่ะเพิ่นให้หางเดียวนี่เด้อ594นี่ ข้างล่างเพิ่นก็ให้7117นี่ก็17ค่ะ จับคู่ได้59 54 94แล้วก็17นี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้งวดนี้เพิ่นให้เด้อนี่เด้อนี่งวด ใหม่เพิ่นค่ะอันนี้งวดที่ผ่านมานี่ก็ ของปู่ของย่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งนะจ๊ะเด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเลยค่ะเบิ่งเลยว่าเฮามักบ่ คันเฮามักเฮาก็จัดเลยเด้อพี่น้องคันมักจัดเลยค่ะ มักจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อมักจัดเลย มักก็จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ พี่น้องพิจารณาเบิ่งแล้วแม่นบ่จ้า เบิ่งแล้วเนาะอันนี้ พิจารณาเบิ่งแล้วบัดนี้เอ้า พี่น้องมักกะจัดได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะค่ะมีจังซี่ล่ะอันนี้เป็นเลขปู่เลขย่าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะ ลำๆรวยๆเด้อเฮาสิได้เบิ่งกันอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกันไปโดนๆค่ะ ทุกท่านโชคดีนะคะ